AIS PLAY เดินเกมคอนเทนต์กีฬาเต็มพิกัด จับมือ NBA ยิงสดศึกบาสระดับโลกฤดูกาล 2025-2026 ทุกแมตช์สำคัญ ประกอบด้วย 3 แพ็กเกจใหม่ในราคาสุดคุ้ม แพ็กเกจ NBA 2025-2026 รายเดือนราคา 249 บาทต่อเดือน แพ็กเกจ Play Sport ราคา 599 บาทต่อเดือน แพ็กเกจ Play Ultimate Sport รายเดือนราคา 1,499 บาทต่อเดือน
นอกจากนั้นจริงๆเรามีในการทำเรื่องของรายการด้วยนะคะไม่ได้มาแค่ช่องของการถ่ายทอดสดเท่านั้นนะคะแต่เรามีรายการที่จะเสริมในเรื่องราวของ NBA นะคะรวมถึงเรามีคอนเทนต์ที่เป็น Archive นะคะ Library การที่จะมาประมวลเรื่องของ
ใช่ค่ะ
NBA ในปีที่ผ่านๆมาด้วยนะคะเรียกว่าเราใส่คอนเทนต์เข้าไป ค่อนข้างจะแน่นนะคะ
นอกจากที่ได้ดูนอกจากที่แฟนๆนะคะจะได้ดูเกมสุดมันของ NBA แล้วยังไม่พอค่ะยังได้เสพคอนเทนต์ยังได้รับชมคอนเทนต์ที่แบบ Exclusive มากๆนะคะที่ AIS ตั้งใจที่จะมอบให้กับแฟนบาสชาวไทยทุกคนเลยจริงๆนะคะ
ค่ะแล้วก็ เราเตรียมนักพากย์เอาไว้นะคะ หลายๆท่านก็อยู่ที่นี่นะคะตบมือต้อนรับนักพากย์ของ AIS
ค่ะขอเสียงปรบมือเลยค่ะ ค่ะรบกวนนักพากย์ทุกท่านนะคะค่ะยืนขึ้นแล้วก็ทักทายแฟนๆหน่อยค่ะค่ะ
เราก็มีวันนี้พี่เอ๋วัชรินไม่ได้มานะคะไปต่างประเทศมีพี่ยศวินแล้วก็มีหลายๆท่านนะคะแล้วก็รวมไปถึงคุณตูนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นหนึ่งในนักพากย์ด้วยค่ะ
เราด้วยเป็นหนึ่งในนักพากย์ของเรานะคะมีประมาณสัก200แมตช์นะคะ200 200เกือบ210นะคะรวมไปถึง Prime Video เองก็มี Exclusive Content นะคะเพราะฉะนั้น AIS NBA บวกกับ Prime Video นะคะเราจะมีเกือบเกือบ300แมตช์ด้วยกันนะคะแล้วก็คอนเทนต์ที่พวกเราเล่าไปนะคะไม่ว่าจะเป็น Regular Season นะคะรวมไปถึงจนถึงรอบ Final Round นะคะก็จะอยู่บนแพ็กเกจ249 บาทนี้นะคะ
โอ้โหเห็นแพ็กเกจแล้วตูว่าแฟนๆตาโตเลยค่ะพี่เจียมทั้งหมดนี้เลยจริงๆเหรอพี่เจียมในราคาเพียงแค่249 บาท โหสุดยอดเลยจริงๆค่ะ
อยากได้แพ็กเกจที่ รวมสปอร์ตทุกอย่างนะคะไม่ได้มีแค่ซื้อเป็นชิ้นๆนะคะอย่างที่เราประกาศเป็นว่าเรามี NFL ในราคา999 บาทต่อ season นะคะแล้วเราก็มี NBA ที่เป็น249 บาทต่อเดือนนะคะถ้าลูกค้าที่มีความชื่นชอบในสปอร์ตนะคะแล้วก็ต้องการดูสปอร์ตทุกอย่างที่อยู่บน AIS Play นะคะก็มาซื้อในแพ็กเกจที่เราเรียกว่าเป็น Play Sport นะคะลูกค้าได้อะไรบ้างในแพ็กเกจ Play Sport นะคะลูกค้าก็แน่นอนว่าได้ชุดของพรีเมียร์ลีกนะคะ FA Cup รวมไปถึง ส่วนที่เป็นคาราบาวคัพแล้วก็ส่วนที่เป็นทั้งส่วนที่เป็น EFL ด้วยนะคะก็จัดเต็มอยู่ในแพ็กเกจของ Play Sport นะคะนอกจากนี้ไม่ได้มีแค่ตัวของพรีเมียร์ลีกนะคะเรายังมีในส่วนที่เป็น NBA นะคะบวกกับ Prime Video ที่เราพูดถึง249ไปแล้วนะคะก็รวมไปถึง NFL และ Other Sport นะคะรวมไปถึงไทยลีกด้วยนะคะเราพูดถึงแพ็กเกจ Play Ultimate นะคะที่เป็นแพ็กเกจที่ลูกค้าบอกว่าไม่อยากซื้อคอนเทนต์ที่เป็นแอปต่อแอปนะคะก็เราเรียกว่าเป็น Play Ultimate ราคา999 บาทนะคะเรามีทั้งหมด6แอปด้วยกันนะคะก็คือมีตัวที่เป็น Netflix HBO Disney iQIYI WeTV แล้วก็ Viu นะคะแล้วก็รวมไปถึงเราให้ช่องที่เป็น Premium Channel ทั้งหมดด้วยนะคะ รอบนี้เรามาด้วยแพ็กเกจที่เราเรียกว่าเป็นPlay Ultimate นะคะ 1,499 บาทต่อเดือนนะคะหมายความว่าลูกค้าได้ทั้งส่วนที่เป็น Play Ultimate เดิมนะคะโดย Play Ultimate เดิมเนี่ยเราเพิ่มคอนเทนต์ให้ด้วยนะคะเราเพิ่มตัวที่เป็นPrime Video นะคะบวกกับ oneD นะคะแล้วก็ยังมีคาราโอเกะให้ไปร้องกันที่บ้านนะคะก็คือเราเพิ่มแอปเข้าไปทั้งหมด9แอปพลิเคชันนะคะรวมไปถึงที่กี้เราเล่าให้ฟังว่ามีตัวที่เป็น Play Sport 599 บาทนะคะก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่รวมเข้ามานะคะในราคาที่ เราคิดว่าเป็นราคาที่ หลายๆคนน่าจะเข้าถึงได้ถ้าเป็นคนที่ชื่นชอบทั้ง Entertainment แล้วก็ตัวสปอร์ตนะคะ
นะครับขอบคุณครับรอยยิ้มเลยครับ โอเคขอ number one ทุกท่านนะ